จัด ออกจัดอันนี้เอาไว้หน้า จัดเครื่อง
สวัสดีครับ สวัสดีคร
มันบ่มีหมัอง
บสวัสดีคร
ไหวก็เลยั
บ สวัสดีครับ
ฝนตก
สวัสดีพี่ฟุกหน่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยหนู ว้าวได้เงินมาได้ไสเฮ้ยเสียไปซื้อหยังนั่นฮะ เอามาเบิ้งละเงินนั่น คือหมานแถหาเงินเป็นแถ โอ้ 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 มวนมวนค่ะ มาหาเห็ดได้ค่ะนี่ มาไก่แบบหลาย โอ้มันมักหยอกเนาะ หยอกกันหยอกกัน ไปหาเห็ด
นี่เอาใส่ปานบ่กินมันกินมันตัวโกโก้
หายไวๆนะหนูนะ
โอ้ย
ค่ายาให้วันนี้
เป็นบาทที่แม่นนอนทับบ่หรือรถส้น
โอ้ยรถส้นตัวมือแรกมันบ่เห็นสมอเออ
ทะเลิกบ่ เปื่อยเบิดแน่เจ้าน่ะเอาอย่างมันออกได้อยู่แต่ว่ามันทำบ่ได้ซื่อ
บ่
มันทำบ่ได้มันหัก
เอ้ยจริงนายจริงนาย เอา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  เอาเอา
ตัวนั้นสิจะมาเข้าก่อน
เอา เออ
มันก็สิป่วย
มันหยอกกันแล้วบ่ห้านี่สิเฮ็ดแห้งเด้
ก็ใช้เวลา ยังว่ามันสิย่างบ่ได้
เอามาเอานี่ แบ่งกันคนละสาม อ่ะทำ อืม อืม ถึงอยู่บ่เอา อืม อ่ะดำ อ่ะ พอแล้ว โอ้ย โอ้ย ลูกเอ้ย เบิดกรรมเบิดเวรเด้อลูกเด้อ
มันก็คือจะนี่แหละมันเป็นน้ำบาดมัน โอ้ยหลายคนก็เป็น มีกรรมมีเวร มันเจ็บบาดมัน แน่ล่ะ เพราะว่ามื้อเช้ามันเมื่อยงามงาบอยู่ มันก็บ่ได้จ่อยเนาะ จ่อยแบบ ยาก็บ่ได้แตกมันเป็นบ่สำบายนั่นบ่ มันขี้ไหลอยู่
มันเป็นขี้แล้วหลายมื้อแล้ว โอ้ยบักเห็บก็ยังอยู่ มันมืดตา
ใส่สอบปุ๋ยบ่ จักสิเฮ็ดจั่งใดฝัง ฝังคำบ่ขุดเลิกอีหลีก็บ่ได้เด้
หม้องนี้มันยังเซาแล้วนี่
มองหันมันเฒ่าติล่ะ
เออ
มันมีกรรมมีเวรมันเศร้าเจ็บเศร้าปวด
อะไรยิ่งค่ะหมาตาย <laughs> ผู้ใดอยากเห็นล่ะไปเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะ ตอนตั้งแต่มันยังมีชีวิตอยู่พู้น มันป่วย มานี่สิถือช่วย
ไปเอาทางพุ่น
บัตรสิอันนั้นเดะนี่
ไปเอาทางพุ่น
ไปอยู่สวรรค์เด้อลูกเด้อ
เด็ดไปปั่นเขามาให้มันไป ปั่นเขาหน่อย
จะปั่นข้าวไปให้หมา
มันก็บ่ได้จ่อยร้านกินข้าวบักหลายหนึ่ง
กินขนมบ่นี่ โอ้ยมันกิน
ห่วยมันบ่กินขนม หมาตัวนี้มันบ่มากินขนม
นี่ๆเอากินเบิ่ง ขนมบ่ลูก เดี๋ยวแกะให้
ชีวิตตายเบิด เอาล่ะพ่อ ขึ้นสวรรค์เด้อวิตามวิเวียน เป็นจังได สิบิดอยู่บ่ มันบ่บิดมันเหม็นขึ้นมานี่ โอ้ยบ่มาไก่เด้ มันแข็ง มันเจ็บท้องโอ้
ไปสวรรค์เด้อลูกเด้อ
อันนั้นก็เอาไปผุน โอ้แข็งแรงกูมีเลย ปาก มันบิดมัน เจ็บมันปวด